หกสิบสี่ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สำเนาถูกต้อง นายณรงค์ ทรงอารมณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ครับ ขอขอบ ครับลำดับต่อไปนะครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอบ้านหมี่ ท่านเจ้าอาวาสวัดน้ำบ่างามวิชา ท่านเจ้าคณะอำเภอและนายก
ชี้เขต
สีมานะครับ ท่านเจ้าคณะ
เชิญครับ
ไม่เป็นไรนะตัง มาจาก
ฮะ
ฟังให้ให้สว่าง
ปิดหรือไม่ปิด
เปิดเปิดเปิดอยู่ เปิดให้สว่างตรงนี้ เรื่อง
ครับ ครับในลำดับต่อไปนะครับจะได้ สัมภาระศีลนะครับเราจะได้ ท่านนายกรัฐมนตรีครับได้พระราชทานวิสุงคามสีมานะครับ ได้กราบอาราธนาครับ
ต่อไปนะฮะ ญาติพี่น้องที่อยู่ข้างล่างนะครับ ต่อไปเราจะได้กราบพระพระศีลพร้อมๆกัน อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะ มิ ต่อไปภาวนาจิตพร้อมกัน สาธุมะยังภันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปี มะยังภันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะยังภันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นี้ท่านนายอำเภอกำลังจะไปชี้เขตนะครับ
ใจเขาบอกใจเขา
อืม
มันถอดมันไปบ้าง
สุเย ตังพระ
มัน
มจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินัง ทากินานิกาตวานลปันตาเตปทากิเน ชยันโต โม ทิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวะ ตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันนังเกสีเสปตวิโปกาเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง มังวาจากรรม ยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันนังสัพพพุทธานัง
ตอนนี้กำลังไปชี้เขตนะ ด้านทิศตะวัน ตก
อาคาป
เฉียงใต้ครับ
ตัวปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุป ภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา ขินังปะทาขินังมโนกัมมังปะเนติเตปะทาขินาปะทาขินานิกัตตวานละพันตาเท ปะทาขิเน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนั่งนายอำเภอหน่อย
มีอยู่สี่แจ
ใครถ่ายแล้วก็ คนใหม่ก็เข้าไป
เดี๋ยวทีม เดี๋ยวทีมต่อไป
แบ่งกันเข้านะ ใครยังไม่ได้เข้า
มาเดี๋ยวถ่าย
ยกเว้นไอ้หมวย
ปิดเลยปิดเลย
ไอ้หมวยไปแน่น
เดี๋ยวเองจะได้เข้าไปถ่ายรูปกันเนี่ย
เอาลืมเลย
เอาผู้กองเข้ามา เอาผู้กองมั่งเอา
เออ
เท่าแก่มานัดมั่ง
ไหนเท่าแก่มาป่ะ
นี่เท่าแก่มานัดตัวแทนเท่าแก่มานัด
โอเค อันนี้ชลามานะ
หน้ามาทางกล้องมั่ง
อืม
ถ่ายรูปไปบ้างเด้อ เอาไปเลย
เอามีกระป๋องเหลืออยู่นะ
เอามา
มาชุดชุดต่อไป
เอามาใครยังไม่เข้ามาเข้าได้เลยนะครับต่อกันได้เลยเชิญเลยครับ
ยกมาถ่ายรูปก่อน
กอครับกอครับเชิญครับ กอครับเชิญครับ
ลูกตะวันเอ้ยเขต
ไปไปใครยังไม่ได้เข้าเข้าไปเลย
เขตตะวัน
เขต ทิศตะวันตกนะ
ก็ ตอนนี้ สามด้านแล้วนะครับยังเหลืออีกด้านหนึ่งซึ่งทางด้านทิศตะวันออกจรดกับทิศเหนือนะครับ
สามด้าน
ยังเหลือบุตรอีก หนึ่งแห่งนะครับ หลังจากประกอบด้วยท่านที่หนึ่งนะครับท่านนายอำเภอบ้านหมี่นะครับท่านณภัทรเอมอ่อน ท่านที่สองท่านนายกณัฐพงษ์เหลืองทอง ตัวแทนของ ท่านมนัสรอบรู้นะครับท่านที่ห้าผู้ใหญ่สังเวียนวงจันนา ท่านที่หก ผู้ใหญ่สมชายพวงชาตินะครับ ท่านที่เจ็ดเลขาดำเนินศรีใส ท่านที่แปด
ลูก
สอบตสายชนรอดสิริ
ทางเหนือนะ
ท่านที่เก้า สิบตำรวจตรีสมยศลบล่าปลัดอบตและท่านที่สิบ ท่าน ร้อยเอกจิรพัฒน์แท่นหินนะครับทั้งสิบท่านนะครับจะเป็นตัวแทนของพวกเราในการถวายเครื่องไทยธรรมครับ สำหรับพิธีในวันนี้นะครับคือพิธีชี้เขตวิสุงคามสีมานะครับซึ่ง ในปัจจุบันนี้เนี่ย ก็นานๆนะครับจะมี พิธีในลักษณะนี้นะครับ
อ้าวใครยังไม่ได้ถ่ายรูป
สำหรับ การประกาศ
ใครยังไม่ได้ถ่ายรูป
พระราชทานวิสุงคามสีมานะครับก็
โยมผู้หญิงมั่ง
เป็นประกาศจากสำนักนายกรัฐมนตรี